สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเพาะเมล็ดหน้าวัวเน็คไทนะคะ หรือเขาชื่อว่า Anthurium Vittarifolium นะคะ โอ้ยชื่อยาวมากเลย แต่เรารู้กันว่าเป็นหน้าวัวเน็คไทเนาะค่ะ นี่เราก็เตรียมอุปกรณ์ค่ะ วัสดุนะคะ เหล่านี้กันเลยนะคะ โอเค อันนี้ Louktan สั่งมาเป็นชุดนะคะ ก็เดี๋ยวจะลองดูเนาะ ก็เราเตรียมทิชชู่มาเลยค่ะ แล้วก็เอาเมล็ดนะคะที่เขาให้มาเนี่ยเอาออกแล้วก็มาทำการบี้บี้นะคะ เพื่อเอาเม็ดข้างในออกมาเนาะ โอเคค่ะ ได้ออกมาแล้วนะคะ เราก็ ค่อยๆบี้มันเห็นไหมคะ บี้มัน เวลาเราบี้นะคะ เราจะเห็นว่ามันมีเม็ดเล็กๆข้างในอยู่นะคะ นี่ บี้ออกเลยนะคะ โอเค นี่ อยู่ข้างในนะคะ โอเค บี้ให้ครบทุกอันเลยนะคะ ค่ะ เราก็จะได้เป็นหน้าตาแบบนี้นะคะ เมล็ด จากนั้นก็ใส่ วัสดุปลูกนะคะ อย่างแรกเราโรยด้วย เลกาบอลลองก่อน แล้วก็เอาสแฟกนัมมอที่ชุ่มฉ่ำน้ำนะ บิดน้ำออกใส่อีกทีหนึ่งนะคะ แล้วก็เทด้วยดิน ที จี เอส ค่ะ เมื่อใส่ดิน ที จี เอส เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ รดน้ำนะคะให้ชุ่ม นะคะ เตรียมวัสดุให้ชุ่ม เมื่อชุ่มเสร็จแล้วนะคะ ก็ค่อยเอาเมล็ด แปะลงไปนะคะ คือไม่ต้อง กดลึกนะคะ แค่แบบว่า เอ่อ วางแตะๆนะคะ ให้ครบทั้งหมดเลยนะคะ ล็อตนี้เราได้มาประมาณ แปด เม็ด ไม่รู้ว่าจะเป็นครบทุกเม็ดหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวลองดู เมื่อเราแปะครบเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็โรยหน้าด้วยเวอร์มิคูไลท์นะคะ โอเค เกลี่ยให้ทั่วเล็กน้อย รดน้ำอีกทีหนึ่งค่ะ ให้ชุ่มเลย เพราะว่าหลังจากนี้เราจะ ใส่ถุงอบนะคะ โอเค ใส่ถุงอบให้เรียบร้อย และเราก็จะนำไปวาง ไว้ที่ที่เตรียมเอาไว้นะคะ เป็นที่ที่มีแสงถึงด้วยนะคะ โอเค เดี๋ยวเขียนวันที่ด้วย นี่ค่ะ เรียบร้อยนะคะ หน้าวัวเน็คไทของเรานะคะ ก็วันนี้ครบ สิบเจ็ด วันแล้วนะคะ วันนี้เป็นวันที่ สิบสอง พฤศจิกาเนาะ เราอะทำเพาะเมล็ดตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก ใช่ไหมคะ ก็ตุลามี สามสิบเอ็ด วัน ห้า วันบวกกับ สิบสอง ก็เป็น สิบเจ็ด วันนะคะ นี่ ที่อยากจะให้เห็นก็คือน้องออกมาแล้วค่ะ ไม่รู้เห็นหรือเปล่า นี่นะคะ แตกใบอ่อนแล้วนะคะ หน้าวัวเน็คไทเนาะ เดี๋ยวเราลองดูอีก เปิดก่อน แป๊บหนึ่งนะ อ่า ปึ๊บ ค่อยๆเปิดเห็นไหมคะ แตกใบอ่อนแล้ว เดี๋ยวเราก็จะเอาออกมาอนุบาลข้างนอกเนาะ เพราะว่าเขาอยู่ในถุงอบมา เท่าไหร่แล้วอะ ครึ่งเดือนเนาะ อ่า นี่ค่ะ แล้วก็จะค่อยๆอัปเดตไปเรื่อยนะคะ ว่าน้องโตสูงยาวใช้เวลาแค่ไหนเนาะ เพราะว่าเห็นหลายคนที่แบบ โอ้โห ใบสวยมากนะคะ เขาก็บอกว่าเป็นปีสองปี เดี๋ยวเรามาดูพัฒนาการ ค่อยๆดูพัฒนาการของเขาไปด้วยกันเนาะ เราเห็นแล้วตั้งแต่เพาะเมล็ดจนถึงแตกใบอ่อนเนี่ยก็ใช้ระยะเวลา สิบเจ็ด วันนะคะ นี่ โอเคค่ะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ ถ้าเพื่อนๆอยากจะลองเพาะเมล็ดก็ลองดูได้นะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ